ที่เราได้เห็นไปแล้วนั้นคือหมู่บ้านหนองคริสุนัย ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ที่เราจะได้ใช้วิ่งรณรงค์ The Village Trail ในงานสตรีสากล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ปีที่แล้วนะคะ เราได้ไปวิ่งแบบเดียวกันนี้ ที่หมู่บ้านที่อำเภอ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เรามีผู้หญิงเด็กและคนที่มีความหลากหลายทางเพศ รวมถึงผู้สนับสนุนกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะ ได้มาวิ่งด้วยกัน ปีนี้เองเราจึงจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่บ้านหนองคริสุนัย การวิ่ง The Village Trail ของเรา เราพยายามที่จะโปรโมทหลักการที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ หนึ่ง เรารณรงค์เพื่อให้เกิดการส่งเสริมสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง เรารณรงค์เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้หญิง เด็กและบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ในการมาร่วมวิ่งเทรล เราส่งเสริมให้เกิดการ ยุติความรุนแรงทางเพศทุกรูปแบบ โดยเฉพาะ sexual harassment หรือการคุกคามทางเพศ และการวิ่งเทรลของเราให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง ทั้งนี้เราอยู่ในสภาพบริบทสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เราจึงใช้งานวิ่งเทรลในการส่งเสริมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม และต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งหมดนี้นะคะ จะทำให้งานวิ่งเทรลของเราไม่ได้เป็นแค่งานวิ่ง แต่เป็นงานที่เราใช้ในการส่งเสริมสุขภาวะองค์รวมสำหรับผู้หญิงเด็กและบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศที่เป็นชนเผ่าพื้นเมือง เราจึงขอนิยามมันว่าเป็นการวิ่งเทรลโดยและเพื่อผู้หญิงเด็กและบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศที่เป็นชนเผ่าพื้นเมือง กิจกรรมครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Foundation for a Just Society V-Day รวมถึง Partner Asia ที่สนับสนุนให้เรามี conference ในวันที่ เจ็ด มีนาคม และมีงานวิ่ง The Village Trail ในวันที่ แปด มีนาคม แล้วเจอกันนะคะ